โค้งสุดท้ายไปเลยเนาะค่ะสำหรับ
ค่ะ
เลขลับน้องสาวกทม
กลับมาแล้วนะฮะ
แต่ว่าก่อนจะไปฟังเลขลับหมู่ส่งมาใหายอยู่เนาะงวดนี้เนาะเลขลับกทมหายไปโดนอยู่เด้งวดสองงวดอยู่
ค่ะ
แต่กี้ว่าเป๊ะๆล่ะเลขลับกทมก็ได้หมู่จากโรงงานส่งให้ แต่ว่าเริ่มแรกคือเจน้องฝัน
ค่ะ บ่ได้ฝันจ้ะ จุดธูปเอาค่ะ
โอ้จุดธูปเอา
ค่ะ งวดก่อนฝันได้72ไปออกทางหน้าลอตเตอรี่ค่ะ ก็เลยไปจุดธูปขอปู่เวสเอาค่ะงวดนี้
โอ้ไปขอปูเวศ
ได้ 520ค่ะ
โอ้เป็นเลขธูป
ค่ะ
ที่มาที่ไปที่มาที่ไปทำไมถึงมาจุดขอ
เลขธูป ก็เคยไปขออยู่วัดอยู่แถวสมุทรหยังก่อนสมุทร
สมุทรสาคร
สาครบ่ค่ะ เป็นวัดเพิ่นอยู่หั่นก็ไปจับปิงปองได้77ค่ะงวดนั้น มันก็เลยบ่มักเลขเบิ้ลก็เลยกลับเป็น17จ้ะ ก็เลยถือนำเพิ่นอยู่งวดนั้นค่ะ
เคยได้โชค
ก็เลยไปบูชาธูปเพิ่นมาไว้ห้องก็จุดเข้า3งวดติดอยู่ค่ะเที่ยวนั้น แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อหลายค่ะ เพราะว่าเฮ็ดงานเมื่อยก็เลยเก็บเงินไว้จ้ะ บ่ค่อยเล่นเลขหลาย
บ่ได้เล่นเลขหลาย
ก็งวดที่4 นี่
ก็เลย มันเหลือแม่นบ่นี่เหลือจาก
บ่ค่ะเอาขึ้นหิ้งเพิ่นไว้ค่ะ
บูชามาบ่
จะมีรูปแผ่นทองท้าวเวสไว้อยู่ค่ะไว้ ขึ้นหิ้งไว้ เพราะว่าธูปเพิ่นก็แถวนี้หายากค่ะ มีแต่ธูปบ่แม่นธูปเพิ่นเนาะ ก็เลยเอาขึ้นหิ้งไว้เพิ่นกับมีงวดที่4ค่ะที่ลงมาจุดได้530จ้ะ วันนี้ก็เลยยากย้ายห้องก็บ่ได้ซื้อซ้ำค่ะมันออก30งวดนั้น
อืม
ก็เลยว่า หมู่พันส่งเลขมาให้เนาะบ่ส่งมาให้หลายงวดแล้วก็เลยว่าจุดธูปขอปู่เวสนี่ละเพราะว่าปกติก็เอาแต่เลขหมู่เนาะค่ะ ก็เลยจุดได้520จ้ะ
ประวัติที่มาที่ไปนะครับผม
ค่ะ อันนี้ก็เลยไป
อืม
หลังจากจุดธูปแล้วก็เลยฝันว่าอันเจ้าของหากเป็นเลือดจ้ะตอนนั้นนะ ก็เลยตื่น กับมีคืนที่หาคืนมากับฝันเห็นอันก้อนเมฆ เป็นรูปคล้ายๆปู่เวสนี่แหละจ้ะ แต่ว่าเป็นก้อนเมฆก็เลยแล่นตามไปสิไปถ่ายรูปค่ะ ไปพ้อแล่นบ่ทันก็เลยไปพ้อรูปปั้นเพิ่นที่กำลังสร้างท้าวเวสอยู่ค่ะในฝัน ก็เลยตื่นก่อนจ้ะ เพิ่นมาย้ำให้กับบ่จักคือกันจ้ะ
ในความฝันด้วย
520ค่ะ ก็เป็นตัวเก่าพร้อม
520 ก็เลยมักตัวนี้เลย
ค่ะ
จุดได้ตัวไหนนะครับ
520ค่ะ
520เนาะ
เป็นเลขตัวเก่าพร้อม
อืม
กับ
ค่ะบัดนี้เลขลับ เพื่อนสาวเนาะ
ค่ะ
กทมเลขซ่องเลขอันนั้นเขาส่งมาบ่ค่ะงวดนี้
อัน ส่งมาอยู่ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งบ่ส่งมาจ้ะ
เลขวิ่งบ่ส่ง
ส่งแต่เลขจับคู่ค่ะงวดนี้
อืม
มีอัน113กับ90ค่ะงวดนี้
ค่ะ
โอ้ไม่หลายห่างเนาะ
ค่ะสองตัว
บ่หลายหาง
อืม
90 60นี่เนาะ
ค่ะกับเพิ่นกลับหัวย่านมันกลับหัวเลข6ก็เลยเป็น60พร้อมค่ะ
เลขลับกทม
ได้มากี่วันแล้วครับผม
คือ
ได้มามื้อเช้านี้ค่ะ
โอ้ล่าสุดเลยโอ้
แม่น ว่าเพิ่นเลขบ่เข้าเพิ่นก็เซาส่งให้ว่าแม่นเพิ่นสิบ่ส่งมาแล้ว
อืม
แสดงว่างวดที่แล้วนี่เข้าแม่นบ่
เพิ่น งวดที่แล้วเพิ่นบ่ส่งมาให้ค่ะก็บ่ได้ถามเพิ่นคือกั้น
โอ
ก็แสดงว่าเขาเพิ่นถึงส่งมาเนาะก็สิเริ่มเข้าเนาะ
ค่ะ จ้ะเพิ่นก็เลย กลับมาส่งมาให้มื้อเช้านี้ค่ะ มื้อก่อน
ค่ะ
อืม
เลขออก
คือมาเปิดหัวเบิ่งว่าเริ่มต้นสิเป็นจัง
อืม
ค่ะ
ไดเพราะว่า แตะกี้ก็ถือตลอดเนาะ
จ้ะ
เลขตัวนี้บ่มีหลุดเนาะเจน้อง
แม่นค่ะ
คือเจน้องเอามาปล่อยตั้งแต่บ้านเช่าทำงานพุ่นเนาะ ก็เข้ามาตลอดเลขวิ่งแน่จับคู่แน่แสดงว่างวดนี้มีแต่เป็นโตเลย
จ้ะ ค่ะ เป็นบ่มีเลขวิ่งบ่วิ่งมาให้ค่ะ มีแต่จับคู่มาให้คือ113กับ90ค่ะ กลับหัวก็60จ้ะ
โอ้
ค่ะ
เลขลับน้องสาวกทมนะครับผม
113 ค่ะ
กลับมาแล้วนะครับ
เจน้องมักตัวใดค่ะพิเศษงวดนี้
หัวนี้มักเลขธูปปู่เวสนี่ล่ะค่ะ520จ้ะแต่ว่าก็เป็นตัวเก่า
มักตัวนี้แล้วเนาะ แต่ว่าแน่เด้คันตัดเลนนี่ก็
ค่ะ 52
52 20 50เนาะ
ค่ะ
ขยายเดี๋ยวสิขยายออกให้ความ52เนาะ
ค่ะ แต่ว่า
20แล้วก็50
ค่ะส่งมักเลขตัวเก่า
เพื่อมันมาตัวใดตัวหนึ่งก็สิว่าบ่เข้านะ
จ้ะส่งมัก20อยู่จ้ะงวดนี้
บาดนี้เลขลับนี่ก็สิขยายให้ เป็น11กับ13เนาะเจ๊น้อง
ค่ะ
เท่านี้เนาะ จับคู่สองตัวเพื่อแบบว่าชอบเลขล่างเนาะ
จ้ะ
ครับ
แต่ว่า ก็ระวังไว้เนี่ยค่ะเลข1เทื่อเป็น77อีก
อืมเนาะ
<laughs> มันมักเป็นค่ะ
กันเนาะ
เอากลับไว้ครับ
กันไว้77เอา เดี๋ยวให้เจ๊น้องจุด เพิ่ม นี่ปากกาจุดเขานะ
แต่ถ้าเกิดตัวที่ชอบมากๆก็คือ520ใช่ไหมครับ
ค่ะแม่นอันนี้เลขหมู่ค่ะ
อื ม
คันเจ๊น้องมักตัวนี้ก็ต้องวงกลมไว้
เอา ครับผม
ขยายออกให้พร้อมนะคะ FC บางท่านก็สิว่าคือบ่ถือ คือวงใดก็สิว่าสินะคือ
จ้ะ
ครับ
บางคนเพิ่นขยายบ่เป็น
อืม
ก็เลยต้องขยายให้เด้อค่ะเพราะว่าบางคนสมมติว่าให้520มันออก50จังซี่ถืออยู่ไสเพิ่นสิว่าสินะเจ๊น้องก็เลยขยายให้เด้อค่ะ
<laughs> ค่ะ กับเลข1ค่ะ มักเป็น1กับ7นี่ มักสลับกัน
บ่แน่ได้บ่หันกับเบิ่นเด้
ค่ะ
หรือสิเบิ่นต่ออีกก็ว่าจัก
อาจจะเบิ่นต่ออีก
สิเป็น 77ก็ว่าจัก
77
เป็นไปได้หมดเนาะค่ะ
ค่ะ77ก็มักนำเพิ่นอยู่ค่ะนี่เอา77ไปอยู่จ้ะนี่
โอ้ขึ้นมากเลยบาทนี่
<laughs> คิดมักอยู่ค่ะบัดนี้กลับหัวแล้ว
มืออื่นก็เป็นมือมัน
อืม
เอายกจักบาทเจน้องบัดนี้
ขยายไหม
นี่ขยายอยู่นี่ อันนี้คือแผ่นของเจ๊น้อง
ค่ะ
เจ๊น้องได้ขยายบ่หันขยายอยู่นะเจ๊น้องขยายให้เบิดสุโต
ขยายอยู่ค่ะขยายร่วมกันเลยค่ะ
113เฮ้ยเอานี้ดีกว่านี่ขยายนี่กว่าครับ
เอานี่ก็ได้นะ อันนี้ขยายละเอียดเลย
ละเอียดกว่า ทุกตัวนะครับ
ทุกตัวละเอียด
พี่น้องตรงๆนะครับ มองไม่เห็นเลย โอเค นะครับผม ค่อยๆไปทีละกล้องนะครับ
แต่ว่าหาศูนย์นี่ มื้อเช้าไปสืบมา ลอตเตอรี่เกลี้ยงแผง
ค่ะเลขดัง
บ่มีเนาะดังไปเลย
ค่ะแต่ว่ากระจุดได้โดนล่ะค่ะ520นี่
มาบัดนี้
มองไม่เห็นเลยตรงนี้
ไม่เห็นครับ
บ่เห็นติ
เดี๋ยวคอยเบิ่ง
เดี๋ยว
มันมืด
ที่หลังก็ได้ เบิ่งแต่ถ่ายคลิปเบิ่งคลิปให้จบในเด้อพี่น้อง
ครับ
คันลี่ก็สิบ่เห็นคือว่าเนี่ย ค่ะงวดนี้ก็ อวยพรให้
ค่ะ
FC ในเจน้องวันนี้
ค่ะ FC มีโชคมีหมายนำกันเด้อค่ะงวดนี้ ให้มีแต่ผู้อั่นโชคๆมั่นๆเด้อจ้างวดนี้
มื้ออื่นให้นับเงินนำกันเด้อพี่น้องเป็นแนวทาง
ค่ะ นับเงินนำกันค่ะมื้ออื่น
ค่ะมีเข้ามีรถชอบจังตามบ่มากระพานทางช่องค่ะเสนอไว้เป็นแนวทางค่ะบางที่กับเขาเป๊ะๆคือกันของเจน้องค่ะก็มีบ้างที่หลุดเนาะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ถือสู้งวดเจน้องก็สิรวยกว่าก่อนหมู่
<laughs> ค่ะ
อันนี้เป็นแบ่งปันเนาะเจน้องได้มาก็แบ่งปันเผื่อชอบเพราะว่าก็มี
จ้ะแม่น
FC ติดตามแล้วก็ถามหาเจน้องคือเก่า
ค่ะ มีเลขหมู่ส่งมาให้พร้อมค่ะงวดนี้เพิ่นบ่ได้ส่งมาโดนแล้ว
ค่ะ นั่นแหละ เขาบ่ได้ส่งมาโดน
ครับ
FC ก็รออยู่ได้เลขลับกทมเนี่ย
ค่ะ
สถิติเก่านี่ก็คือเข้าเป็นสิบสิบงวดเลยนะครับผม
โอ้ย
สำหรับเลขลับกทมเนาะ
จนดึกทำงานเนาะเจน้อง
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณเจน้องนะจ้า
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมเลขลับน้องสาวกทมนะครับผมกลับมาแล้วนะฮะ
ผู้ใดฝันว่าว่าถือก็หน่อยว่าของมันจะ 90
สำหรับแนวทางเจ๊น้องนะครับผม
ฝันว่าขาผ้าขายนะ
นะฮะ เลขจุดทูบนะครับผมปู่เวทได้520นะครับ
9080บ่ลืม
ส่วน 113กับ90 นี่คือ
เลขผู้ส่งเข่าไปเมื่อสุโต 9000708
เป็นเลขเพื่อนส่งมาให้นะครับเนาะเป็น
โอ้เจ้าตัวงามเลย
ส่งมาจากกทมนะครับผม ครับเอายังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
90 ก็บ่สนเด้ ไอ้ปูเวทอันปูอัน ปูเกิดนะตัวปูกัน
แนวทางเลขลับน้องสาวกทมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มันไม่เสีย